ก่อนอื่นผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม NinoKuniCrossWorlds อยู่กับผม ZixmaOne ครับ ก็ยังอยู่กับซีรีส์ในการบิวค่า CP อีกแล้วนะครับ ในการบิวค่า CP เนี่ยแน่นอนครับ มีหลายๆส่วนที่เราจะต้องบิวหรือว่าสร้างค่า CP ขึ้นมาให้มัน match กับเลเวลของ monster นะครับ เพื่อที่จะสู้ monster ในอนาคตได้หรือ monster ที่เลเวลเท่ากันที่เลเวลสูงๆนะครับ บางคนนี่ CP ต่ำเพราะว่าไม่ได้อัพเกียร์นะครับทำให้ไม่สามารถต่อสู้กับ monster ในระดับที่เลเวลเท่าๆกันตอนเลเวลสูงๆได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปเล่นตัวรองหรือว่าทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เราได้ค่า ATK ค่าเลือดค่าอะไรก็ช่างที่สามารถสู้ monster ได้ และในวันนี้ครับเราก็จะย่อยออกมาเป็นหัวข้อหัวข้อหนึ่งครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับ side quest แต่ว่าไม่ได้เป็นการรับ quest นะ เป็นการทำฉายานั่นเองครับ ซึ่งฉายาตัวนี้บอกได้เลยว่าบวกอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เป็นฉายาที่เราจะต้องมีเทคนิคในการทำนะครับ หรือว่ารู้ข้อมูลในการทำหน่อย ไม่สามารถแบบเดินเนื้อเรื่องไปแล้วฉายาก็ปลดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆในฉายาตัวนี้เลย 1 ฉายานะครับ ประมาณว่าฉายาที่ชื่อว่าทีเดียวจอดอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ฉายาตัวนี้บวก status เยอะมากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมผมก็ต้องขอฝากร้านฝากขาย ID เกม ราคา ID เกมหลักหมื่นขึ้นไปเท่านั้นนะครับ สามารถติดต่อได้เลยในรายละเอียดว่ามีการซื้อขายยังไงนะครับ ผ่านสื่อ YouTube Facebook ของผมนั่นเองนะครับ อันนี้ฝากขายได้นะครับผม และยังมีอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ มีทุกแพ็คให้เติมย้ำนะ ทุกแพ็คยกเว้น Black Dia นะครับ ถูกทุกแพ็คกว่าที่เห็นในเกมไปเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันวิธีการทำก็ต้องเข้า Kingdom แล้วก็ทำกิจกรรม Kingdom Defense นะครับไอตัวฉายานี้ต้องทำจากกิจกรรม Kingdom Defense เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องฟังหัวกิวเขานัดดีๆว่า Kingdom Defense มีวันไหน แล้วก็ต้องบอกหัวกิวด้วยว่าอย่าลืมติดระเบิดให้ด้วยนะครับ เพราะระเบิดในวันนี้จำเป็นในการทำ quest มากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่จะบอกว่ามันมีข้อควรระวังอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้คือการแบบไปเอาระเบิดครั้งแรกของผมนะ แล้วผมก็วิ่งไปแบบนี้นะครับ ผลสุดท้ายนะ ผมขว้างไม่โดนนะครับ คือมันขว้างยากเหมือนกันนะ เราต้องกะให้ถูกนะครับ พอขว้างไม่โดนปุ๊บ เจ้าฉายามันก็จะไม่ปลดนะฮะ เดี๋ยวผมจะขว้างให้ดู อันนี้ขว้างแบบมึนๆนะฮะ ครั้งแรกนะครับ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวให้ดูว่าขว้างยังไงนะฮะ ตึ้ง ตรงนี้นะครับ ผมอาจจะขว้างไปไม่โดนมอนนะฮะ อาจจะเข้าใจว่าไอ้เจ้า Imagine ควายแดงคือ monster นะครับ มองผิดไปนะครับ อันนี้คือผมขว้างพลาดนะ ผมก็กลับเอาระเบิดต่อนะฮะ เพื่อที่จะไปขว้างอีกครั้งนะครับ แล้วมาดูว่า <laughs> ผมจะขว้างโดนอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้ระวังหน่อยนะ แล้วก็ระเบิดในการที่เราลง guild defense เนี่ยนะครับ เขาจะมีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแย่งกับคนในปาร์ตี้ด้วยนะ ก็ตกลงกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชั้นสูงๆอย่างเงี้ย เราควร ใช้โยนที่หลังนะฮะ อันนี้ผมก็ลองขว้างดูนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมได้ก็คือนะฮะ เดี๋ยวขว้างให้ดูนะ นี่ผมรอ monster อยู่ไงนะครับ monster จงออกมา monster จงออกมานะครับ แล้วผมก็กดขว้างตึ้ง ผลสุดท้ายคือมันติดตัวเองครับ มันระเบิดที่ตัวเองฮะ มันไม่ได้ขว้างไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าขว้างมอนไม่โดนนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำที่ถูกวิธีให้ดูนะครับ อ่ะเริ่มรอบใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็หยิบระเบิดมา อันเนี้ยคือวิธีการขว้างที่ถูกวิธีแล้วก็ขว้างแบบให้ปลดล็อกของฉายาแล้วนะครับ เดี๋ยวขว้างยังไงเดี๋ยวดูนะฮะ คือขว้างครั้งเดียวเนี่ย monster ตายเลยนะครับ อย่างรุนแรงเลย แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบ การขว้างที่ชั้นสูงๆหน่อยนะครับ monster เขาจะตายยากนะครับไอ้ขว้างชั้นหนึ่งเนี่ยคือไม่ทันคนตี monster แป๊บเดียวตายแล้ว อันนี้ผมก็ พยายามหาจุดขว้างนะฮะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตอนนี้เห็น monster แล้วครับ แล้วยังไงฮะ อันนี้ผมก็วนนิดนึงนะฮะวนนิดนึงเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ผมวิ่งเข้าไปใกล้แล้วขว้างแบบนี้สังเกตไหมครับ มันจะมีมอนตายแล้วก็จะมี quest ขึ้นมาว่าบรรลุผลการต่อสู้แล้ว ประมาณนี้ครับ แล้วสิ่งที่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราได้อะไรกันนะครับ พยายามขว้างแบบนี้นะ อย่าพลาด
และนี่คือผลลัพธ์จากการทำ quest เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมได้ทำให้ดูนะ การโยนระเบิดนะฮะ ก็จะปลดล็อกฉายาใหม่แบบนี้เลยนะครับ แค่ทีเดียวก็พอนะครับ ซึ่งเขาจะบวกในส่วนของเลือด 510 เลยนะครับ แล้วก็โจมตีธาตุไฟแรงขึ้น หมายถึงว่าพลังโจมตีหมายถึงไฟของเราอะครับแรงขึ้น 147 ครับ ไม่ใช่ว่าโจมตี monster ธาตุไฟนะแล้วก็ป้องกันธาตุไฟได้ดีขึ้น 147 นะครับ ในส่วนของการคลิกตรงที่แว่นขยายตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าไอตัวฉายาเนี้ยบวก CP ตรงๆไปเลย 907 นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทำเลย แล้วผมก็กดรับเลยแล้วกันนะครับ นี่แค่นี้คุณก็ได้แล้วนะครับ นี่เพิ่มมา 900 กว่าเลยนะครับ บวกลบคูณของในตัวเข้าไปนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แค่ทีเดียวก็พอ จะบอกได้ว่าไอตัวฉายาตัวนี้คือฉายาที่บวก status มหาศาลเลยนะฮะ 500 เนี่ยเลือด 500 นี่เยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่เยอะเนี่ย ตอนนี้เลือดผม 270,000 ละ ผมเน้นอะไรที่เป็นเลือดไงนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย ไม่ค่อยกดไลค์กันเลย ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะเพื่อนๆนะ ขอร้องละนะนะนะ จะได้ทำคลิปดีๆมาให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ